สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาตุลนะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคมค่ะ เป็นช่วงดาวย้ายราศีนะคะ คือดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ดาวเกตยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ เก้า มกราคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ สิบห้า มกราคม และดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ ยี่สิบ มกราคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนและต้นเดือนธันวาคม คนลัคนาตุลถือว่าได้รับข่าวดีนะ ในเรื่องการงาน ได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนจากเจ้าใหญ่เจ้านายนะคะ แล้วก็คนรอบข้าง คนลัคนาตุลเป็นคนที่มีแบบแผนในการใช้ชีวิตนะคะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ รักความถูกต้องนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ ใจอ่อน ขี้สงสาร เซนซิทีฟนะคะ เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำนะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่ทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ยอมแพ้นะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมี ในช่วงเดือนที่ผ่านมาได้รับข่าวดีนะคะ เรื่องการงาน ได้รับการอุปถัมภ์นะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้พบเจองานที่เราทำและมีความสุขนะคะ บางท่านนะคะ เปลี่ยนงานนะคะ ไปทำงานที่ตัวเองรัก อาจจะไม่ได้มีรายได้สูง แต่มีความสุขในการทำงาน เนื่องจากคนลัคนาตุลทำอะไรก็แล้วแต่ทำด้วยความตั้งใจ ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามา คนรอบข้างให้การสนับสนุนนะคะ มีการปรับเงินเดือนก็ได้ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ การงานของคุณไม่น่าห่วงนะ ไม่ว่าคุณทำอะไรนะคะ ธุรกิจที่คุณทำอยู่ โอกาสที่มันจะเห็นผลมันมี เพียงแต่ว่าคนลัคนาตุลเนี่ยเป็นคนที่ใจอ่อน สงสารคนอื่น เวลาที่คุณประสบความสำเร็จ หรือคุณอยากจะแบ่งปันนะคะ ความสำเร็จของคุณให้กับคนอื่น คนอื่นก็อาจจะเอาเปรียบคุณหรือเข้ามาหาผลประโยชน์นะคะ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะ ในขณะที่คุณประสบความสำเร็จหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่นะคะ มันมีความก้าวหน้า มันมีความมั่นคง ก็ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะ อย่าเพิ่งเห็นใจคนอื่นนะ จนลืมนึกถึงตัวเองนะคะ การเงินของคุณนะคะ มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ จากการเสี่ยงโชคก็ได้ จากรายได้ก็ได้นะคะ หรือการทำธุรกิจของคุณมันเห็นผล หรือมีบางท่านนะคะ ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่จากเจ้านายนะคะ คุณอาจจะมีโชคลาภ มีการเงินที่ดีนะคะมีบางท่านได้รับของขวัญของฝากของถูกใจนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มันเป็นจังหวะที่ดี ในปีที่ผ่านมาคุณอาจจะเหนื่อย แต่ในช่วงปลายปีนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น ชีวิตของคนลัคนาตุลเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ จนถึงณตอนนี้ และจะต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจ ความรักก็เช่นกัน คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีบุคลิกภาพที่ดี ดังนั้นต่อให้คุณนะคะ ไม่ได้มองด้านความรัก ก็จะมีคนเข้ามาอยากทำความรู้จัก อยากช่วยเหลือคุณ อยากให้โอกาสคุณนะคะ ดังนั้นณตอนนี้ไม่ว่าคุณทำอะไร ล้วนแล้วแต่มันมีเสน่ห์นะคะ โดดเด่นนะคะ มีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ คนโสดโอกาสพบรักมี เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะ มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในช่วงนี้ ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้ว คนรักเข้าใจคุณ แต่อย่างที่บอกเนื่องจากคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีก็อาจจะทำให้เกิดปัญหารักซ้อน หรือความไม่เข้าใจกัน หรือคนมีเจ้าของอาจจะมาเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ การที่คุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ พูดจากับคนอื่น หรือทำงานร่วมกับคนอื่น ก็อาจจะทำให้คนรักเข้าใจคุณผิด ดังนั้นควรเปิดอกคุยกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะ สร้างความหงุดหงิดใจให้กับคุณ ก็ขอให้คุณปล่อยวางนะ ถ้ามันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะคะ แต่คุณจะผ่านมันไปได้ มันเป็นช่วงสั้นๆนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคนลัคนาตุล มันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และมันจะยิ่ง เพิ่มมากขึ้นในปีหน้านะ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจ ในขณะที่คุณประสบความสำเร็จ ขอให้คุณอย่าหยุดนิ่งนะ ความฝันหรือความตั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเพื่อครอบครัว เพื่อตัวคุณเองนะ มันจะนำพาความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขปราศจากความทุกข์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจ มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตา มีความอดทน มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต สมหวัง สมปรารถนา และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ